แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกเจ้า ใส่น้ำมะขามเปียกหน่อย ใส่นักก็จะส้มลงไป แล้วใส่น้ำห้าเจ้า ใส่น้ำห้าอย่าหน่อย เอาอี้ปอละ ประมาณสักจ้อน จ้อนโต๊ะเจ้า ใผเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลก์กดเลิฟเจ้า ใส่ลงไปเลยเจ้า บ่าแตงแก่นได้จัดนัก ได้จัดนักเลย จะต้มขนมเส้นกิ๋นกับ เพราะว่าป้าตรีบ่ แต่อันนึ่งข้าวเหนียว บ่กิ๋นขนมเส้น จะกิ๋นกับข้าวเหนียว แต่ว่าต้องกึ๊ด เพราะว่าจะเอาอย่างอื่นมากิ๋นแหมเจ้า สูตรนี้ลำเจ้า เข้มข้นอะ เข้มข้นเลยเจ้า นี่ จิมผ่อก่อนก่อเจ้า จิมผ่อเนาะ จิมผ่อก่อนเจ้า จะลำก่อ ลำเจ้า ลำ เผ็ด เผ็ดหน่อย ก็ใส่ปลาร้านัวแหมหน่อย พอละ กิ๋นกับไข่ต้มเนาะ ป้าตรีฮู้ละ ป้าตรีจะกิ๋นกับไข่ต้ม เอาต้ม เอาใส่ในนี่เลย เอาใส่ในหม้อ กิ๋นกับไข่ต้ม นี่ กิ๋นง่ายๆ เจ้า ต๋ำแตงกิ๋นกับข้าวเหนียวแล้วก็ไข่ต้ม ว้าว ขอบคุณเจ้า วันนี้วันอังคาร ตอนนี้บ้านป้าตรีก็ 5 โมงเย็นแล้วเจ้า 5 โมงละ 5 โมงแลงละ ตี้ก็จะทำอันนี้ เนี่ยก็ ตักใส่จานก่อนเด้อ ใส่จาน กิ๋นกับแคบหมูเจ้า แคบหมูมีนิดหน่อย กับแคบหมูเจ้า กิ๋นง่ายๆ เจ้า วันนี้กิ๋นง่ายๆ ตำแตงกิ๋นกับข้าวเหนียว กับไข่ต้ม กับแคบหมู